นี่พี่น้องแถวนี้ตัวป่าล่ายเนาะที่วั์ธรรมศาสตร์นี่ขเม็นซุ่มไม้หกภาษาล่าเหาไทายทางเหนือเอิ้นว่าไม้ฮกเนาะพี่น้องเนาะคันเม็นภาษาคะมุจีว่าตตเน็สเนาะทุกคนเนาะไอห้วยนี่ก็มีไข่มีเท่ามีผักกูดมีบอนครบทุกอย่างตามภาษา้ัานเหาเนี่ลยละเนะาะมันเนาะขอกหน้าบ่าพอนี่ลเคยหาปูหาป้านี่โอ้ตัวหอยนี่พี่น้องนี่มีหอยพร้อมนี่ พอได้กินอยู่ได้ขันเก็บปูลายโอ้พี่น้องนี่เอ้ยเก็บหอยกันอายุหนึ่งเนี่ยเฮ้ย,ท,ย,ย,ท,ย,ย,ท,ย,ยทุกคนเนี่ยมานเมืองของบ่าวพรวิไลชีวิตประจำวันหลักๆก็คือจังซี่แหละทุกคนเนาะโอ้ตัวหอยลายทุกคนโอ้ตัวหอยลายอยู่เอ้ยเฮ้ยทุกคนเนาะ อ่ะให้ทุกคนได้เบ่งทิวทัศธรรมศาสตร์ชีวิตการเป็นอยู่บ้านเมืองของบบาวพรินวไลก็คือจังซี่แหละทุกคนเนาะมีโถมีหน้าเนี่ยมีห้อยห้องสองน้อยบางบอนมีฮอตทากได้ทุกคนนะไอ้เออน,นปลาดุกแม่ผักกูดทุกคนพรินวไลก็จะิก็บพักกูดเด็ดนี่ กูดไปขั่วใส่น้ำมันแซบได้เนาะทุกคนเนาะไหนมันนี้โอ้ตุกป่าเออตัวหอยลายเลยทุกคนเฮ้ยหอยสั้นก็มีหอยยาวก็มีตุกป่าก็ลายเนี่ยอืมเฮ้ย น้ำห้วยบ้านค่อยอะไรนี่แหละเอ้ยทุกคนเนาะโอ้ตุปานี่ป้าน้านอยทุกคนความหลายกะกัอามากเนละยยุงมาแต่มีอย่างไอ้ปื้กะมือม่ดุบหนึ่งไอ้โรยก็อ่ะกะก็อ่ะอามากนี่โอ้ยนี่พออเได้กินอยู่ทุกคนเลยฮือทุกคนโอ้ตุปาโอ้ยได้มันนี่ เอาตัวหอยเอาตัวปลานี่นี่หอยกับหอยเป็นตาแซ่บเลยทุกคนเลเอิ้มยองม่ตีแฮมอีเมื่อจุบเอจจุมาแล้วโรยโย่ตาพอนวิไล,ลเรากหญ่อิ้มามนี้มไอบ่าวพ่อนวิไลมักอยู่แบบแนี้นี้แหละตัวเองก็เป็นคนบ้านนอกขคาหน้าได้เป็นคนในเมืองเฮา มาอยู่เลาะกินธรรมศาสตร์แบบนี้หากินปูกินหอยกินกุง้งกินซิวไอที่ถัดธรรมศาสตร์ดีพี่น้องเอ่ยอากาศเย็นเย็นพอดีกระเม่นยามหนาวเดยเนาอทุกคนเนาะ ยำกี่ก็บันยำงา่ายหรอแล้วรถเดขีกะก็อมากระก็อฟรอกในน่้นมีตอตกตนนตนนมีครบหมดเนาะอันนี้พวกคอยแบบว่าโบราณเนาะเอาไว้ให้มันเป็นอนุรักษ์ไอ้โอ้ขักพี่น้องมาผูา้เดือเขาเบิ้งเขาส้มแล้ว ก็อย่าลืมอย่าพลาดกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวพรวิไลเด้อเด้อยยางสิสร้างคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเนาะยองมะแต่แฮมอีได้เบิงได้ส้มมดทุกคู่ทุกคนไอตัวหอยลายไอกคนโอหอยใหญ่ก็มีหอยยาวก็มีนี่ลายลายเนาะนบ่าวพรวมิไลมักสุดเลยแบบว่าสไตล์ยู่กินธรรมศาสตร์แบบนี้เนาะ ตัวเองกับคนแซวให้แซวหน้าพี่น้องไปไบ่ได้ล่ำได้รวยบ่ได้อยู่ในเมืองนําเขาดอกตั้งแต่เกิดออกมาก็แม่นเห็นจับผ้าจับมีดเข้าป่าแล้วเนาะเฮ็ดทํามาหากินเฮ็ดหัวเฮ็ดส่วนเฮ็ดไร่เฮ็ดน,เน,นาเนาะทุกคนเนะาะไหนข้างในเก็บหอยปลายมือแรงกะแกงเนาะแกงใส่น้อส้ม กองเศรษฐบังจัดแถมอีกเบื่อได้กูตเแี่ยงแล้วฝากซองเนี่เอิ่มซองคอยคอมเมนเขียนเป็นภาษาลาวเนาะบาวพอวิไลเนาะซองยูทูปเนาะซองยูเฟซบุ๊กกับบาวยูเพจนีบาวพอวิไลเนาะเดินเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากจะมีคลิปหลายๆให้พ่อแม่พี่น้อง เห็นเนาะโอ้น้ำนี่นไงออกมานี่พี่นอ้องนี่น้ำนี่ออกนี่เลยเนี่นี่มันเป็นผู้เน่นี่เนาะทุกคนเป็นผู้เน่นี้น้ำนี่ก็ออกนี่เลยเนี่โอ้ตัดเนาะอืม พ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าจีจบอยู่บนนี้เพราะว่ามันไปบดได้แล้วมันตึบเนาะทุกคนเนาะที่ได้อาพาทางทางไปมันเป็นแนวทางกนอนเนาะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลงมาเตแฮมอีอยัดลงเบอร์ลงหนึ่งแนละ้วเมื่อกว่าเลิกฝากก,ากดไลค์กดแชร์กดติดตามคันกุได้คลิปกี่แล้วเออเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะขอฝากคลิปนี้ไปถึงบรดาพ่อแม่พี่น้องพอ้ใดเข้าเบิง่งเข้าส้มแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นมิตรแห่งใจเบาวพวิไลสร้างคลิปต่อไปยังมีคลิปไปหับสุมอีกคลิปหน้าเนาะทุกคนเนะเาะอ้าวขอขอบใจอนาจบสำานี้งกันเนาะ